สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงไก่ชวนคิดนะคะ ก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีคิดของคนรวยนะคะ แต่ต้องถามเพื่อนๆก่อนนะคะว่าใครบ้างอยากเป็นคนรวย ยกมือหน่อยค่ะ การที่เราจะเป็นคนรวยนะคะ เราจะต้องมีวิธีคิดให้เหมือนคนรวยก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะหาทางออกไม่ได้ว่าเราจะรวยได้ยังไงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากรวย เราลองดูนะคะว่าเรามีวิธีคิดเหมือนเขายังไงกันบ้างนะคะ คือหลายๆคนอาจจะกลัวว่าการที่เรารวยเนี่ย เราจะกลายเป็นคนที่คนไม่ชอบหรือเปล่านะคะ อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ เมื่อก่อนไก่เองเคยเป็นคนคิดแบบนั้นว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องรวยเลย เพราะถ้ารวยไปปุ๊บ เงินไม่ได้สามารถที่จะซื้อทุกอย่างได้นะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเรามีเงินมากพอ เราก็สามารถมีความมั่นคง และก็มีความปลอดภัยในชีวิตได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนรวยเขาคิดยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ที่คนรวยคิดนะคะ คุยสิ่งที่คุยนะคะ คนรวยนะคะ เขาจะคุยแบบไหนเราลองดูนะคะ ถ้าเป็นคนระดับล่างนะคะ เขาจะคุยเรื่องคน นั่นคือการนินทา คือการกล่าวร้าย คือการคิดลบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคนนะคะ อันเนี้ยก็จะทำให้พูดง่ายๆนะคะ เมาท์มอยเก่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีฐานะปานกลางนะคะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ สิ่งที่เขาคุยกันนะคะ เขาจะคุยกันเรื่องของเหตุการณ์ เหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์สถานการณ์จังหวะตอนนี้มีโควิด มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้นะคะ เป็นเรื่องของคนชั้นกลางก็จะคุยกันประมาณนี้ ส่วนคนรวยค่ะ สิ่งที่เขาคุยกันส่วนมากเขาจะคุยกันเรื่องของแนวคิด แนวคิดที่จะทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จ หรือแนวคิดที่จะทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ อันนี้คือเราลองเช็คตัวเราเอง ทีนี้ค่ะมาเรื่องของเวลา ถ้าเป็นคนจนนะคะ เขาจะคุยกันเรื่องของอดีต ไม่น่าเลย ไม่น่าเลือกคนนี้เป็นแฟนเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเข้ามาทำงานที่นี่เลย ประมาณนี้นะคะ คือจะคุยแต่เรื่องอดีต ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ฉันจะนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเรื่องของอดีตทั้งหมดเลย ซึ่งมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนนะคะ ที่มีฐานะกลางๆ เขาจะพูดกันเรื่องปัจจุบันณเวลานี้ วันนี้ พรุ่งนี้ เราต้องทำอะไรกันดี เดือนนี้เราจะวางแผนยังไงกันดี คือเป็นเรื่องราวที่อยู่ณปัจจุบัน แต่ค่ะ คนรวยค่ะ สิ่งที่เขาคุยกัน เขาคุยเรื่องของอนาคต เขาคุยว่าอีกประมาณ สิบ ปีข้างหน้า อีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้า เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน เราอยากออกแบบชีวิตแบบไหนนะคะ ก็ลองดูนะว่าตอนนี้นะคะ เรามีการจัดการเรื่องของเวลา วิธีคิดเรื่องของเวลา เหมือนคนรวยแล้วหรือยัง ต่อไปค่ะเรื่องของรายได้ ถ้าเป็นคนจนนะคะ เวลาที่เขาคุยกันนะคะ เรื่องรายได้จะเป็นวันต่อวัน วันนี้อยากได้เงินเท่าไหร่ วันนี้หางานได้เงินเท่าไหร่ วันนี้กินเท่าไหร่ เหลือกินเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นรายวัน แต่ถ้าเป็นคนกลางๆ เขาจะมองกันเป็นรายเดือน เช่น เดือนนี้นะคะ ได้เงินมาก้อนนึง จะจัดสรรปันส่วนยังไงให้มันอยู่เหลือพอที่จะ เอ่อ มีเก็บบ้าง มีใช้ในสัดส่วนที่พอเหมาะ เขาจะมองกันรายได้เป็นรายเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรวยเขามองกันที่รายได้ระยะยาวค่ะ บางครั้งนะคะ เขาต้องทุ่มเงินค่อนข้างเยอะมาก เพื่อจะเปิดกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขารู้แน่นอนค่ะว่าเขาไม่ได้เงินต้นทุนคืนในระยะเวลาอันใกล้แน่นอน เขารู้แน่นอนว่ามันเป็นอีกห้าปี อีกสิบปี เขาจะได้คืนระยะยาวนะคะ ก็อันนี้เป็นวิธีคิดเรื่องรายได้สำหรับคนรวย และต่อไปค่ะ เรื่องการทำงานค่ะ คนจนนะคะ จะชอบทำงานง่ายๆโอ้โห โดนเลยค่ะ โดนเลย เมื่อก่อนแกเป็นคนที่ไม่ค่อย คืออะไรที่ง่ายได้เงินเร็วเนี่ยชอบนะคะ ก็คือเราไม่ได้อยากจะต้องไปทำอะไรที่มันยากเกินไปนะคะ นั่นคืออดีตนะ อดีตไก่ก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ แต่พอวัยกลางๆค่ะ พอฐานะกลางๆนะคะ เราก็จะเริ่มทำงานในงานที่เราคิดว่าเราน่าจะพอทำได้ เราน่าจะพอพัฒนาตัวเองได้ เราน่าจะพอขับเคลื่อนตัวเองได้ นี่คือ เอ่อ คนที่มีรายได้กลางๆนะ ส่วนวิธีคิดของคนรวยค่ะ เขาจะมองที่ว่าถ้าเขาลงแรง ถ้าเขาลงทุน ถ้าเขาลงเวลา เขามองที่ว่าคุ้มหรือเปล่า นะคะ คือนี่คือสิ่งที่คนรวยมักจะคิดเช่นนี้เสมอ บางครั้งไม่ได้เห็นตัวเงินนะ ในการทำงานช่วงแรกๆ มักจะคิดและฝันใหญ่เสมอ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างนานพอสมควรค่ะ เขามองที่ระยะยาวว่าในอนาคตเขาคุ้ม เวลาเราจะทำงานสักหนึ่งงานนะคะ เราให้มองอย่างนี้นะคะว่างานนั้นนะคะ สอนวิธีคิดหรือแนวคิดเราไหม งานนั้นนะคะ ให้เวลาในอนาคตเราได้ไหม และงานนั้นนะคะ เป็นรายได้ระยะยาวให้เราได้ไหม และที่สำคัญมันคุ้มไหมถ้าเราลงแรงและลงเวลาลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิธีคิดของคนรวย และนี่ค่ะ เป็นหลักเกณฑ์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นหลักนะคะ สุดท้ายเลยที่อยากจะให้พวกเราลองดูว่า ทั้งหมดทั้งมวลเราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้เลยนะคะ ต่อให้เรามีวิธีคิดของคนรวยก็ตามนะคะ แต่เราต้องมีทั้งหมด เจ็ด สิ่งนี้ด้วยนะคะ ให้คิดเสมอว่าเรื่องที่หนึ่งค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อย่าหวังยืมจมูกคนอื่นหายใจเด็ดขาด ถ้าทำอะไรเองได้จงทำและจงเรียนรู้ค่ะ สองนะคะ Life and live and learn นะคะ ชีวิตคือการเรียนรู้ อย่าเกลียดการเรียนรู้ อย่าขี้เกียจที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะโลกมันหมุนไปทุกวันแล้วนะคะ และสามค่ะ จ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนนะคะ Pay yourself first นะคะ คุณต้องจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อน ทำไมถึงเป็นเรื่องนี้ ไม่ใช่จ่ายเงินแบบฉันอยากได้ของมันต้องมีนะ แต่จ่ายเงินให้ตัวเองก่อน หมายความว่าจ่ายเงินเรื่องการเรียนรู้ จ่ายเงินเรื่องการลงทุน จ่ายเงินเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ ต้องทำให้ตัวเรานะคะ มีคุณภาพที่ดี มีความรู้ มีสุขภาพที่ดี เพื่อที่เราจะได้ออกไปหาเงินได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เข้าใจความแตกต่างระหว่างความจำเป็นและความต้องการ ถ้าเราอยากรวย อันนี้ก็สำคัญนะคะ ของมันต้องมีเนี่ยอาจจะต้องตัดไปก่อน ถ้าเราอยากรวยนะคะ ช่วงแรกๆในการก่อร่างสร้างตัวอย่าพึ่งของมันต้องมีเยอะเลยนะ ไม่งั้นมันจะไม่เหลือเงินนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ไม่ตั้งมั่นอยู่บนความประมาท การเงินนะคะ จำเป็นต้องวางแผน วันนี้ต่อให้เราหาเงินได้เท่าไหร่ไม่สำคัญ รายรับไม่สำคัญเท่ากับรายเหลือนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเงินนะคะ และหกค่ะ จงทำตัวให้รวย แต่อย่าทำตัวเหมือนคนรวย จงทำตัวให้รวย แต่อย่าทำตัวเหมือนคนรวย เพราะบางครั้งนะคะ ถ้าเราทำตัวเหมือนคนรวย บางทีเราอาจจะใช้เงินเกินตัวไปก็ได้นะคะ อันนี้ระวังด้วย และสุดท้ายค่ะ เจ็ด อิสรภาพทางการเงิน ถ้าเราอยากมีอิสรภาพทางการเงิน เราต้องเรียนรู้เรื่องเงินค่ะ นะคะ ก็อันนี้เป็นความรู้นะคะ ที่วิธีคิดของคนรวยเขาคิดกันยังไงบ้าง ไก่เอามามาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และลองกลับมาดูนะคะว่าวิธีคิดของเราเหมือนคนรวยแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย